เบิดเท่านี้แล้วมากล้วย
เนี่ยเป็นวีผูเอาไว้เด้สบายดีพี่น้องฮัลโหลสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อนี่มากวาดทำซื้อมาพี่น้อง
ตำซ้ำๆหน่อยก่อนเนาะพอดีแหละ
แม่นเพราะว่าคนบ่หลายเด้เขาก็ตำตำอันนี้แน่แบบตำพอดีกินว่าซั่นพี่น้อง
ตำมะกล้วย มะกล้วยอิหยังเกิดมะกล้วยทานี
มากล้วยตรานี่กล้วยทานี่
อืม กล้วยทานี
กล้วยตำ
มะกล้วยตำแหละพี่น้องกินแล้วก็แบบ
ทานี่พี่น้อง แพง
ทางดัง
แพงปีหนึ่งสิบห้าพัน
อืม
เก้ากว่าบาทพี่น้องบ่าวคำแสงเพิ่นอยากกิน NongLat อยากกินตำข้าวปุ้น
อืมข้อยอยากตำมะกล้วย
เพิ่นว่าอยากกินตำมะกล้วยเพิ่นว่าอีกก็เลยเอาตำมะกล้วยซะแต่ก็ซื้อข้าวปุ้นมากินกับ
อืม
ก็ตำแล้วก็สิเอิ้นว่าหยอกว่าโยเนี่ยพี่น้อง
อยากกินแบบว่าแบบเผ็ดเผ็ดแบบนัวๆปลาแดกอะนะทางดังทางดังเนาะ
บ่ เอามันมาปลาแดกเนาะ
เขาว่ากินมะกล้วยแล้วกินตำมะกล้วยแล้วต้องทางดังอะนะแหย่ดัง
เอามนหรือหยาบ
หึ
เอามนหรือหยาบ
บ่เอามนปานใดดอกถ้าเป็น
เอาหยาบหยาบ
อืมก็เลยให้ NongLat เพิ่นมาตำสู่กินอยู่ห้องเราพี่น้อง
จักจักโมงจักหยามเลยเนาะยังอยากกินตำกล้วยอยู่
เก้าโมงกว่ากว่า
โอ้
สามทุ่มปลายเนาะ
สามสี่ถุงนี่เด้ลุกมากินตำส้ม
สิเป็นหยังเราบ่ได้ค่อยไปทางใดพี่น้องอยู่ปากเซก็อยู่ห้องก็
อืม
นอนดึกแหน่
อืม
ประมาณเที่ยงคืนพู้นแหละ เที่ยงคืนหรือหนึ่งโมงเนาะพี่น้องปกติก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเนาะก็มื้อแลงนี่ก็ไปตลาดหาของกินมาสู่กันกินพี่น้อง
ฝนก็ห้ามจ้ะ เป็นว่าหยอกว่าอยู่ฝนตก
ตลาดดาวเรือง พังเบิ่งพังฟ้าพังฝนนั่นแหละเนาะถ้าฟ้าฝนมันแดดมันฝนบ่ตกก็ว่าสิออกไปช่วยอั่นอ้ายดอนอยู่บ่าวดอนอยู่
ไอ้ดอนบ่
เขาก็ยังบ่ทันได้แล้วเทื่ออยู่ไร่อยู่นานะ
จักตกบ่ตกแล้วเครื่องยังเต็มอยู่บ่ทันได้ไปซักซ้ำพี่น้องฝนมันบ่ตกซักมามันก็เหม็นอับ ก็เลยถามมันแดดก่อนซะ แดดก็แดดแต่ตอนเช้าแป๊บเดียวก็ตกก็เลยว่าบ่มีสิเครื่องสิลง
โอเค ให้ NongLat เพิ่นยำยำเนาะให้
หลายเติบแล้วนี่เฮ้ย
NongLat ยำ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 
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ก่อนเพราะว่าพอได้สองหน่วย
ใส่
โอเคหลายมันพอเนาะหลายเติบเลยนะมันสิบ่เบิด
อืมเผื่อมะเขืออีกจักหน่อยมะนาวอีก
เหลือสองหน่วย
คันเขาบ่อิ่มเขาจะตำใหม่เด้
บ่แล้วตำเองจะที่ไหนเพราะว่ามักได้หลายหนึ่งก็สิบ่อิ่ม
โอ้ข้อยกินหลายเลย
อืมบ่ได้กินไปสิ
เรามีมะกะทินอีกพี่น้องมากินกับเนาะ
มันกระทินอยู่กกกับบ่เก็บเลยฮะ
โอเค พี่น้องเดี๋ยวให้ NongLat เพิ่น
อย่าฟ้าวมาเบิ่งนี่ก่อน
ยำอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก่อนเนาะแต่จั่งมาพบพ้อกันตอนพู้นแหละ
เอาทางกล่องด้วยซะซะ แป้งอยู่เบิดปีเนาะรถนี่เนาะโหดิแป้งได้แป้งดี
ไปอยู่เบิร์ดสี่
ถ้าก็มาขี่รถเจ้าของมือเดียว
อาโกยขายได้ซื้อใหม่ซะเยอะเอ้ย
แค่นี้จะแปลงได้แปลงบ่ได้นี่ป้าเงินอีกแล้ว
เอาโอ้ร้านเนาะหยอดกระถินเนาะบ้านพุ่นหยอดโตอันนั้นไก่หองไอ้เพิงปุ๊
บ่คักบ่ได้แน่นอน
หันเลยกองลงมา ตัวมันจิไปหาหองไอ้เพิงป๊าด
เออ ก็เอาไปดีแหละ
เอามาให้เบิ่งแหน่เอามาให้เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งผู้
หยอดอ้วน
เสร็จ โอ้กินหอยนางรมเด้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่อยู่ในอันนั้นกิ่งมันฮะเอ้ยมาเก็บยอดกระถินพี่น้อง
ๆเอามีมีแล้วหมากมันแต่ว่า
พอเห็นหมากมันบ่ อะหยอดมัน
เอาเอาหยอดไปไปกินนั่นอีก
หยอดมันตุ๋ยเนาะอันเดอันเดอีกอันหนึ่งหยอดตุ้ยตุ้ยพี่น้องแห้งเด็ดแห้งแตกได้เนี่ย
หมากมันมีแต่หมากแก่เลย
อืม แกก็บ่เอามันไว้ตำบักหุ่งซะ
เอาคนหนึ่งก็พอเนาะ
เออ มันได้หยอดตุยๆมันเถอะ
อืมเออเออเออโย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 
หยอดมันลายป้าหยอดผักกะมิ้นงามงามตบมีมึงเด้
พระยังเกาะ
ผักกะมิ้น
พอบ่
อืม พอแล้ว
เนาะ
เออ
ไป
ใบกินมือใหม่แน่หนักไปเลย
มันพอกระเทินหลายมันในน้ำมันบ่ให้
นี่เฮ้ยอันบางใหญ่นี่
ไม่ใช่
นี่นะ
มันคนละอันนั้นติมัน
คนละอีหยังกับโกกะทิน
บ่นี่นี่มาสาดน้ำใส่
อะ จานนะอีสานไปเด้อกินตามมากล้วยเด้อ
มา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 เออประกอบเร็วๆกินตำมะกรูด
หอมทุเรียนนี่พี่น้องหอมเป็นหนึ่งเขาขายทุเรียนซื้ออื่นเขากินที่เคยทุเรียนนี่หว่าเฮ้ย
ตำมะกรูด มือพอดีซื้อข้าวกินนี่ก็ยังบ่มีอีกเลยนี่
นี่พี่น้องตำจ่วยฮะอึ๊บว้าคุเลคุเล อันนี้บ่ได้ในปรุงได้เนี่ย โอเค พี่น้องเนี่ยขออนุญาตตั้งกล่องก่อนเพราะว่าถ้ากินกับกระถินเพิ่นนี่ซื้อเอาเนี่ย
อืม
อ่าพี่น้อง
แซ
ซิม่เบิ่งบัดนี้อืม
บๆ เป็นจั่งใด
แซ่บอืมสิจ้างสิจ้าง
พอดีเนาะ
ขึ้นดังขึ้นดังสิจ้าง
โอเคเหยาะเลย
อะพี่น้องบัด อะเสิร์ฟใส่ ว้าวย้ายแห้งพี่น้อง
อืมขีดแล้วหน่อยเดียวหมดสามหน่วยเลยบ่
อืมขนาดว่าบ่ได้ใส่มะเขือหลายเดะนี่มาโคกนี้50,000พี่น้องบ่หลายดอก
มา พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งพี่น้องเลย
จะจวดพี่น้องเอ้ย
นี่ของหมักหรือของแซ่บ
อืมปุ่นอยากโกได้ได้เนี่ยเอากระปุ่นอ่อน
ก็มากระทินอ่อนกินกับ
มาพี่จ้ะเอาข้างหน้าเขาเอามาอีกเอามาอีกจำบ่ยับ
คุยคำใหญ่ๆโตๆ
ขออนุญาตซิมเด้อพี่น้องเด้อ NongLat เอาบวงดอกยางแสบมือมา
อืม
กระปูหน่อยคักเด้อพี่น้อง
อืม แกะเอามาขูด
อืม
อืมอืมอืมกินได้ไหม
อืมนั่นแหละเบอร์หาเรื่องออก
คันกินแล้วบ่ย่างเพอเป็นปอบ
กินกับผักอันนี้แซ่บไปเถอะเข้ากันดี
ใส่มือขูดเอาพี่น้องเอ้ยมันจังแต่สดน้ำใส่น้ำอีก
ไปกินก็
น้ำพ่นบ่กิน
เจ็บท้องและเที่ยวเข้าห้องน้ำอยู่
ไปกินหมูกระทะบ่จ๊ะ
กินชิ้นดาก็เป็นสรุป
คันคัน
มันดีถอกเด้หมูกระทะ
คันกินอันนั้นแหละมีแต่อันนั้นโลดแหละ
ส่งก่อน แซ่บบ่นี่
แซ่บหลายพี่น้องซิมเบิ่งเฮ้ย
สะใจเลย
มาแตะแปลงรถแล้วเนาะ
ตายอยู่เบิดปีเนาะ
แค่แน่แต่แปลงได้โอ้
กำลังได้ขี่มือเดียวเนาะแปลงมาเนาะ
ฮะก็ได้มาขี่รถเจ้าของมือนี่เพราะว่า
เขาบ่รับผิดชอบเลยบ่
บ่ได้อยู่ฮะ
แบบว่าสตาร์ทติ
อะไผทำผิดสอบ
เอาจ้ะเอาเอาไปแปลง
อ๋อไปแปลงมันบ่ได้แปลงตัวนี้เด้แปลงจักรมัน
มันคนละเรื่อง
ตัวนี้มันระบบไฟมัน
คนละอัน
อืมมีอัน FC ตรงนั้น
ออกมาซะ
คอมเมนต์บาวโยอ่าบาวโยร้องเพลงเพราะจังเลย ถ้าอ่าถ้าบ่าวอากอยไม่เล่น MV นี่ไปไกลเลยนะ ว้าจะ
อ๋อ บอกไปเลย
ก็ดังย้อนไอ้เพิงนี่แหละทุกคนเออ
มันก็ส่งกัน
คันบ่มีคนดังจังได๋มันสิดังเนาะ
อืม
พอได้ดึงกัน
อืม
ส่งกันดึงกันไปเนาะ
คันบ่มีไอ้เพิงก็คือสิบ่มีพวกเราดอก
พออยากเฮ็ด เฮ็ดอันนั้นได้บ่วะ
มันก็ MV ดึงเพลง
เฮ็ด
เพลงดึง MV
อืม
เฮ็ดเวอร์ชันกีตาร์ใหม่
ไปใช้สิบ่ได้ก็บ่มีเงินซื่อๆเขาจังบ่ได้เฮ็ด
ไผสิเฮ็ดไผไผว่าสิเฮ็ดเป็นนะไอ้ไอ้โจ้เลาเฮ็ดเป็นอยู่บ่
บ่อึด ถามเราก่อนคันเราสิว่างเราบ่ว่างก็ไม่หลายอยู่จักหลายอยู่โปรดิวเซอร์ก็บ่มีเงินซื้อเขาเลยบ่ได้เฮ็ด
อืม
มันต้องอันนี้อีกบ่นี่
คือกันแหละเจ้าของก็อยากเฮ็ดเป็นนะแต่ว่าบ่มีทุน
คิดว่าเราเฮ็ดกีตาร์
ว่าเฮากีตาร์เราก็ต้องได้จ้างเขาได้เพราะมันต้องได้ mix ดนตรีใหม่
อืม
โอ้
mix เป็นห้องใหม่
โอ้ย
เบิดหลายเฮ็ดเพลงพี่น้องเอ้ย
ว้าจางเลย
จั่งว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดนะเพราะว่า
เงียบๆไปเนาะ
บ่ค่อยมีเงิน อืม
อืม
เงียบๆไปแหละ
จักหน่อยก็ว่าแต่งเมียอีก
เพราะว่ามัน
บ่แม่นว่าสิร้องเพลงม่วนแล้วก็สิได้โลดบ่ได้เดะพี่น้องต้องมีเงินนำร้องเพลงม่วนจั่งสิได้เพลง
แม่น เรามีพรสวรรค์อยู่ร้องเพลงม่วน แต่ว่าเราบ่มีทุน
อืม
ขาดเรื่องทุนเรื่องอันเราก็เฮ็ดเพลงบ่ได้
เว้าเรื่องเฮ็ดเพลงมันต้องใช้หลายอย่างเนาะ
แม่น
ดนตอกดนตรี
ดนตรี mix master เสียงบัดนี้ MV อีก
บ่แม่นว่า
เอาดีๆเนี่ยระดับ20,000ขึ้นไป
อืม
บ่แม่นว่าเราสิร้องแล้วก็ถ่ายคลิปโลด
20,000อัปขึ้นไป
บัดนี้ M บอก MV
มันบ่ได้
เราก็ต้องได้
อืม
คือเราบ่มีอุปกรณ์บ่มีกล้องมีหยังเราก็ต้องได้จ้างเขาบัดนี้คนเราสิเอามาแสดง
อืม
MV อีกคันบ่แม่นคนเราเอง
แม่น ก็ได้เสียเงิน
ถึงสิคนเราเองเรา
ก็
ก็ต้อง
ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
ต้อง
อืม
อีกเดะก็เบิดคือเก่าเบิดหลายคือเก่า
อืม
น้ำใจตอบแทนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีแต่ว่าท่ายามมีจั่งพอมีแหน่จั่งเฮ็ดเนาะ
เฮ้ย
แต่ว่าช่วงนี้ก็มีๆไปเพราะว่ายังมีเวียกต่อหน้าแหน่ก็เลยบ่บ่อยากใช้เงินฟุ่มเฟือยเก็บไว้ก่อน
อนาคตบ่แม่นร้องเพลงม่วนแล้วร้องแล้วถ่ายคลิปโลด
อืม
มันก็ฟังบ่คักเพลงเพลงเขาร้องโลดพี่น้อง
เรานี่ว่าเบิดน้อยได้คือ
เออ
ทางไทยเขาเฮ็ดเพลงนี่บางเพลงเบิดเป็นแสนนะ
ป๊า ดตั้งแต่อาสยามเฮ็ดเพลงหั้นเบิดเป็นล้านบาทพู้น
อ้าว จะไปจ้างแม่อาจารย์จินนี่ผู้ไทยเฮ็ดเพลงดนตรีเป็นแสนอ้าวมีแต่ดนได้แต่ดนตรีได้หะบัดนี้ยัง
อืม เด้
mix master เสียงอีกเด้
อืม ยังบอก MV อีก
นี่นั่น MV อีกเบิดหลาย
หลาย
ผู้เขาดัง
เพลงหา
ๆแล้วค่ายเพลงใหญ่ๆเขาแฮ่ง
อันนี้บาโยยังว่าแฮ่งมีเครื่องอันนี้แหน่บ่มีแต่เครื่องเมกเพลง
แฮ่งเบิดหลาย นี่ นี่ว่าตัดเองนะฮะอัดเอง
อืม
ตัด MV เอง
ถ่าย MV เอง
อืมจะไปจ้างเขาถ่ายจ้างเขาตัดมันก็
คนกับคนตัวเอง
เติมอีกนะฮะ
อืม
โอ้ได้แจ๊ะดีพี่น้องมื้อนี้
เพิ่นสิหายข้อยได้เพิ่นกินบ่อิ่ม
ครับบ่ ให้แนมบ่จางมันมีบางด้างมันตัดกัน
แม่นบ่ปกติหั้นว่าแต่กินเนาะ
ปกติตามล่ะ มะกล้วยมันเติมแห้งมันบ่แม่นยามมันมะกล้วยค่ะ
ปกติว่าแต่
ยามมันต้องมา
ว่าแต่อันนั้นเข้าไปได้
เราใส่มังนาวใส่อันนี้มันตัดกันน่ะมันบ่จางบ่มีมังนาวนี่จ้ำเป็น
เออ
จาม
จ้ำเลย
จามคือกันข้อยตำแต่ละเทื่อแต่ว่ายามนี้หั้นน้ำมันสิอมน้ำหลายมะกล้วยค่ะมันบ่คือยามแล้งคันยามแล้ง
รู้สึกว่ามันบ่ซี่ดังปานใด
อืม
เออ
มันเลยบ่จาม
คันยามแล้งหั้นจะใส่บักนาวหลายปานใดก็จาง
แต่ดอนตำอยู่หน้ามื้อนั้นเด้ยังเนาะก็จำแท้จำว่า
จาง
จามหั้นแหละเขาว่าใครกินตำกล้วยบ่จามเป็นผีปอบ
อันนี้ก็แย่ดุ แย่ดังอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับ
บ่แห้งกันได้นะ
แม่นบ่ทุกคนทางไทยก็เว้าจังซี่คือกันบ่อยู่ลาวนี่เขาว่าไผกินตำกล้วยแล้วบ่จามนี่เป็นผีปอบเขา
เออ
ผู้เฒ่าเขาพาว่า
ได้ยิน นี่
ผู้เฒ่าพาว่า
อีน้อยเด้มันบอกมันว่า มันกินตำกล้วยเนาะเขาก็ฉันกินบ่จ้ามแล้วเป็นปอบอะมันหันบ่จ้ามมันนี่ตีจ้ามเอ้าว่าซั่นตีไปตีมาจ้ามเองบัดนี้
จะนอนมันจะว่าปอบบ่ อืมมันมัวเป็นปอบ
อืม
อ้าเว้าไปเนาะ
อู้จะอะไรตำบ่หลายเนาะบ่แม่นว่าตำบ่หลายดอก จนพูดจานจะมาบ่ทันไอ้แสง
อืมได้แล้วขอยบ่อยากกินหลายแต่มันไล่
ข้อยนี่ข้อยยอมรับได้ว่าข้อยกินหลายแรงตำกล้วยน่ะ
แต่มันไล่ของแรง
ก็แน่ดอกบ่ได้อยู่ป่าอยู่นาไอ้ดอน
กินอยู่หน้าไอ้ดอนมื้อนั้นหั่นไอ้ดอนตำมันสามมื้อคือกันบ่แต่ว่าน้อยเดียวเครื่องมันน้อย
ยังบ่มา
มันบ่มีบักน้ำเกลือ
อย่าขึ้น หมูสดคนละช่องสามบวงเนาะคนมันหลาย
เบิด
เบิดโอ้โหเจ้าของว่ะกำลังแบบสดได้สามเทื่อสี่เทื่อแบบกำลังเข้าเออ
พอกระเทินเนาะ คนมันหลายเด้ยุ่มๆให้กัน
โอ้ถึงถึงว่าสิหลายก็
คันหลายก็สั่นต้องตำเต็มกระตา เออคืออยู่
คนเป็นสิบ
อืมต้องตำประมาณนี้กระโตกนี่ถอกใส่เต็ม
เดี๋ยวก็สิไปบ่จอยอะไรไอ้ดอน
ปั้นเขาเหรอ
อืม
ไปตามเพิ่นปั้นเขาเพิ่นนะเพราะว่าเกี่ยวเขาก็ได้ซอยเพิ่นแต่มือเดียวมือนะ
อืม
เขาอยากแล้วเพราะยอมขึ้นเขาแสงซุกก่อนเนาะ
อืมข้อยก็ประมาณอีกประมาณห้าหกมื้อพู้นแหละ
ไปบ้าน ไปบ้านแสงต่อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดี
เออ
เฮไปเฮมานี่แล้วพอได้
ถ่ายคลิป
พอได้ซอยกันนำแล้วก็พอได้ถ่ายคลิปนำ
พอได้ซอยกันพอได้ถ่ายคลิปหาเงินไปนำนี่แหละคือ คือเอ่อรายได้ยอนฮะ
เดือนนี้ใครกว่าเดือนก่อนอยู่ติ
ฮะ
เดือนนี้
จังว่านี่แหละ
อ่ะมันก็สิใคร
อืมก็
คลิปมันคลิปมันบ่ไปช่วงนี้มัน
กว่าแต่ว่ามัน บ่ทันเห็นบ่อันอันนั้น
หึ
ยอดหรือว่าเห็นยอดใครกว่าเดือนก่อนอยู่แล้ว
เออใครกลัวบางเดือนก่อนอยู่สิใครกลัวอยู่เพราะว่าบางเดือนก่อนเกือบ มันมาขึ้นตอนถ่ายก็ไปบ้านนิตาคลิปมันไป แต่ว่าช่วงนี้คลิปมันคลิปบ่ฮอดพัน
คลิปบ่ฮอดก็ได้เงินอยู่ติ
มันค่อยๆบืนบืนบืนได้ ขึ้นอยู่ขึ้นมือละสองสามสี่ห้า
ซ้ำกันนะ
โอเคแล้วสนะคือกันนั่นแหละ
เออ
เฮาบ่ได้
ตาม ยอดวิวเราข้อยเห็นคลิปบ่ฮอดพันค่ะ
นาน หากสังเกตเบิ่งช่วงนี้ของไผก็บ่ขึ้น
อืม
อืมโดนเบิด
มันสิฮอดอยู่ดอกปีใหม่อะ
เมื่อแต่ข้อบักเพิงนี่ได้4,000 6,000
ขนาดช่องไอ้บิ๊กเอาล้านซับข่อยเบิ่งยัง4,000เฮ็ดเราเฮ็ดบังคลามหั่นเด้เออขอแสดงว่าบ่ได้เป็นแต่ช่องข่อยช่องเดียว
เป็นเบิด
เออขนาดช่องใหญ่เขายังลงมาส่ำนั้นเขายังเฮาช่องน้อย
อืม ขนาดช่องล้านซับได้ห่ะช่องนั้นช่องเฮาจะไม่ยัง
อืม
หัวเลย
มันถึกสองขาลง
บุกบืนเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
อาศัยแบบว่าถ่ายบ่แลถ่ายแบบเป็นอยู่ไร่อยู่นาอยู่ป่าอยู่ดงแล้วก็เป็นแบบเป็นทีมนำ
อ่า
อืม
อาศัยแบบนั้น
ปนเปื้อกันไป โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็กินตำหมกกล้วยเนาะแซ่บหลายจนเกลี้ยงพี่น้อง
เอ๊ะยุ่งเนี่ย
จนเบิดจานบางใหญ่นี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาแน่พี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เด้อเพราะว่า เงินมันสิได้ก็ขึ้นกับ คนสิเบิ่งโฆษณาให้นี่แหละพี่น้อง
แม่น ท่านกดขามร้ายกับบ่ได้
เออ
มันคลิปได้ที่อืม FC เบิ่งโฆษณาให้หลายๆหั่นเงินมันก็ขึ้นเด้
ก็สิขึ้นเนาะ
คนเบิ่งน้อยแต่เงินก็ขึ้น
ก็สิคล้ายกว่า
แม่น
ให้อยู่
สองสามเหรียญพี่น้องเอ้ย
ถึงสิยอดวิวบ่หลาย แต่ว่าเบิ่งโฆษณาให้หลายหั่นเงินก็ขึ้นหลาย
แม่
ยอดวิวหลายซื่อๆโฆษณากดข้ามกดข้ามก็เงินก็บ่ขึ้นเนาะ
แม่พี่น้อง
จะได้ก็ฝาก support กันแน่เนาะทุกคน
ฝากแหน่เด้อ เป็นอ้อมอกอ้อมใจให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนแหน่บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย。